ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขนส่งผักสเตชันฟาร์มครับท่านผู้ชมครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับเรามาต่อจากคลิปที่แล้วครับ ในเคสที่ว่ามอเตอร์มีเสียงดังผิดปกตินะครับ มอเตอร์ไดชาร์จมีเสียงดังผิดปกตินะครับเรา test run รอบที่แล้วครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการถอดหรือ สเตเตอร์ครับ หรือตัวโรเตอร์และสเตเตอร์ตอนนี้ก็เรียกว่าสเตเตอร์นี่เขาเรียกว่าโรเตอร์นะครับ เราก็ได้เจอครับปรากฏว่าแม่เหล็กดีโอเรเนียมมันหลุดนะครับ เสร็จแล้วขอบของโรเตอร์นี้ก็จะไป เสียดสีกับสเตเตอร์นิดนึงนะครับ ครับเดี๋ยวยังไงเราทำการแก้ไขนะครับแล้วก็จัดเรียงสายไฟในจุดตรงนี้ใหม่นิดนึงนะครับแล้วก็ติดแม่เหล็กใหม่นะครับนี่ครับแม่เหล็กตัวนี้หลุดนะครับ หลุดแล้วมันไปเบียดกับสเตเตอร์นะครับเขาเรียกว่าสเตเตอร์นะครับหรือว่า field coil นะครับ นี่ครับผมหยิบให้ท่านผู้ชมดูครับนี่แม่เหล็กมันหลุดนะครับ นี่นะครับ หลุดเมื่อหลุดปุ๊บเวลาเรา test run มันจะมีเสียงดังผิดปกติแล้วก็ มันจะกินกระแสเยอะนั่นหมายความว่าตัวแม่เหล็กเนี่ยมันไปเบียดนะครับ หลักการเหนี่ยวนำของสนามแม่เหล็กกฎมือฝาของไมเคิลฟาราเดย์นะครับครับกฎมือฝาของ ไมเคิลฟาราเดย์ชี้ทิศทางสนามแม่เหล็กประมาณนี้ผมนอกเรื่องนิดนึงครับพร่ำเพรื่อครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงผมจะทำการแก้ไขแล้วจะ test run มอเตอร์ไดชาร์จตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมรื้อออกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ รื้อออกมาเจอ2ปัญหานะครับเดี๋ยวทำการแก้ไขแล้วก็น่าจะทำงานได้ปกติครับ ครับเรามาต่อกันนะครับเมื่อกี้นะครับเราได้ทำการแก้ไขนะครับแก้ไขในส่วนของ โรเตอร์ครับที่ว่ามันไปเบียดกับสเตเตอร์นะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะทำการ ติดอีพ็อกซี่ใหม่ครับติดอีพ็อกซี่ใหม่ครับ นะครับอันนี้คือ ส่วนสเตเตอร์นะครับได้ไล่ตรวจเช็คแล้วครับที่ จากคลิปที่แล้วที่มอเตอร์มีเสียงดังผิดปกติแล้วก็ ถ้าปรับ speed VR เพิ่มขึ้นความเร็วรอบเพิ่มขึ้นนั่นกล่องจะตัดนั่นหมายความว่ามันจะกินกระแสเยอะอันเนื่องมาจากแกน อันเนื่องมาจาก แม่เหล็กหลุดนะครับแม่เหล็กหลุดแล้วก็ไปเบียดกับสเตเตอร์ครับ นั่นหมายความว่าก็จะทำให้กระแสมันสูงกระแสสูงนั่นน่าว่าจะกล่องก็จะตัดนะครับกล่อง control ก็จะตัดนะครับกล่อง control ตัวนี้ครับกล่อง control ตัวนี้จะตัดน่าจะตัดการทำงานนะครับ เจอสาเหตุแล้วมี2ประเด็นครับตอนนี้ได้ทำการแก้ไขแล้วก็ปรับแต่งขอบ โรเตอร์นี้ครับปรับแต่งขอบโรเตอร์นี้เอาหินเจียเจียครับลูกหมูเจีย ให้มันต่ำลงแล้วก็เดี๋ยวจะติดแม่เหล็กใหม่ครับ อันนี้คือหน้ารูปร่างหน้าตาครับของแม่เหล็ก ที่ทำการ modify หรือว่าดัดแปลงใส่มอเตอร์ ไดชาร์จนะครับ นี่ครับอันนี้ ไอวิธีการใส่นี่ผมไม่ไล่เรียงเยอะนะครับเพราะว่ามีคลิปต่างๆเยอะแยะมากมายครับใส่ให้ตรงให้สนามแม่เหล็กมันตรงทิศทางครับขั้วเหนือขั้วใต้ขั้วเหนือขั้วใต้นะครับไล่ไปนะครับ อันนี้เราพูดถึงการแก้ไขนะครับเราไม่ได้พูดถึงการติดตั้งนะครับ ถ้ามันมีอาการอย่างนี้เราต้อง ตรวจสอบเบื้องต้นยังไงบ้างนะครับโอเคนะครับผมได้เรียงไว้แล้วครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับครับยังไงก็ โปรดติดตามนะครับ ด้วยกดไลค์กด subscribe มากดมะนาวไว้ทางช่องคนส่งผักสเตชันฟาร์มด้วยนะครับทำการแก้ไข มอเตอร์ไดชาร์จแปลงเป็นมอเตอร์บัสเลสครับหรือว่าจะนำไปใช้เป็นไดนาโมก็ได้นะครับหรือว่าจะนำไปใส่จักรยานหรือว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็ได้นะครับโอเคนะครับ คนส่งผักสเตชันฟาร์มครับกดไลค์กด subscribe มะกรูดมะนาวครับ สวัสดีครับ